เฮ้ย เฮีย น้ำมาจากไหนวะเมื่อวานยังไม่มีเลยอะ
ไม่พี่ อย่าพี่
ไป
ฟื้นมาดิวะ ไอ้วินฟื้นมาดิ
พี่นนท์ช่วยลินด้วย
นี่ลินเหรอ
ก็น้ำมนต์ที่ผมได้มามันหกไปแล้วอะตอนนี้ผมมีน้ำมนต์อยู่2 ขวด
หกหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ใจเย็นนะเว้ย กูกะแล้วว่ามันต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะกูเลยสำรองไว้
ใครไม่เกี่ยวไม่ข้อง ลุงขอให้ออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
ไอ้วิน
พี่กรณ์
ปลอดภัยแล้วนะลิน
ลินขอบคุณพี่กรณ์มากเลยนะคะขอบคุณที่ช่วยลินขอบคุณที่ช่วยพี่วินนะคะ
ลิน คือพี่กับไอ้กรณ์เนี่ย
ลินรู้แล้วค่ะ พี่โนนเล่าให้ฟังหมดแล้ว
นี่ มึงเล่าให้ลินฟังตอนไหนวะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยวันเนี้ย จู่ๆมึงก็โคม่าหัวใจหยุดเต้น
ตอนไหนวะ
ช่วงเช้าเวลาประมาณ 11 โมงมั้งตอนแรกเนี่ยนะกูอะนึกว่ามึงอะไปแล้วแน่ๆแต่ปรากฏว่ามึงฟื้นแล้วพอมึงฟื้นเนี่ยกูนี่แม่งโคตรตกใจเพราะว่ามึงก็ต้องอยู่ในร่างลินแล้วมึงจะฟื้นขึ้นมาได้ไงวะ แต่ปรากฏว่า ลินเป็นคนฟื้นซะงั้น กูนี่งงไปหมดเลยเอาจริง
ใช่ตอนนั้นน่ะลินก็ตกใจมากเลยนะว่าทำไมลินถึงมาอยู่ในร่างของพี่วินได้อะแต่พี่นนท์บอกว่าไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าพี่วินก็อยู่ในร่างของลินเหมือนกันเนี่ยลินก็ยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เลยอะ แต่พอรู้นะว่าพี่สองคนอะกำลังไปเอาน้ำมนต์มาเพื่อให้เราได้กลับร่างเดิมลินก็สบายใจขึ้นมาหน่อยแล้วก็เลยรอพี่สองคนอยู่ที่นี่แหละ
แต่ลินปลอดภัยแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ลิน ปวดตามเนื้อตามตัวไปหมดเลยอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเอฟเฟกต์จากการสลับร่างหรือเปล่าอะ
ไม่ใช่หรอกลิน ก็7 วันที่ผ่านมาเนี่ยไอวินเนี่ยไม่ได้ถนอมร่างกายลินเลยอ่ะพาไปลุยมาแหลกที่ถ้าเปิดแข้งเปิดขาขึ้นมาเนี่ยเป็นรอยฟกช้ำก็ไม่ต้องสงสัยว่าใครเป็นคนทำ
โอ้พี่วินขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยนี่เอาร่างกายลินไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยฮะ
นี่ ถ้าเกิดจะให้พี่เล่านะวันนี้พี่ก็เล่าไม่หมดหรอก เราเนี่ยรีบกลับบ้านไปนอนเลยนะพักผ่อนให้เยอะเข้าใจเปล่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาลินไปออกกำลังกายแบบหนักๆเลย เราอะโดนโอจนชินแล้วเนี่ยเห็นไหมร่างกายอ่อนแอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็ป่วยเอาหรอก
พอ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  ไอวิน กลับร่างปุ๊บมึงก็ออกคำสั่งปั๊บเลยนะ มึงเองก็ต้องพักเหมือนกันแหละ ถ้าพรุ่งนี้อยากกลับบ้านมึงก็รีบๆนอนซะ แยกย้ายกันไปพักได้แล้ว ส่วนลิน ก็กลับบ้านได้ละเดี๋ยวพี่ไปส่ง
อ้าวเฮ้ย มึงจะปล่อยให้กูนอนคนเดียวเหรอ
ใครจะปล่อยให้มึงนอนคนเดียวกูมานอนด้วย
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ ความรักยังหาไม่เจอ ลองไหมถ้ามีแค่ฉันและเธอ ออกเดินทางไปด้วยกัน ในเส้นทางที่มีแค่เรา ก้าวพ้นประตูที่ขวางกัน ที่ปลายทางคำตอบยังมี ให้เราได้เรียนรู้ทุกการเดินทางที่สอบหาคนและพบหลากหลายเรื่องราวในมุมที่กว้างกว่า แล้วพรุ่งนี้จะเห็นว่ายังมีทางให้ไขว่คว้าได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล ได้เข้าใจ ว่าหัวใจที่แท้อยู่ไม่ไกล
เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไงวะ
เฮ้ยตื่นเลยเหรอโทษทีอ่ะกูเป็นคนเอาวางไว้เองอ่ะเกะกะปะเดี๋ยวกูเอาไปเก็บให้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ดีแล้วที่มีมันอยู่อ่ะ กูจะได้มีคนนอนเป็นเพื่อนไง ไม่รู้ว่าป่านนี้เป็นไงมั่ง
มันไม่เป็นอะไรหรอก ถ้ามันเป็นอะไรอ่ะคนที่ฟาร์มคงโทรมาบอกเรา
มึงนอนเถอะว่ะ กูก็จะนอนแล้วเหมือนกันอ่ะ รู้สึกเพลียๆยังไงไม่รู้
อืม ฝันดีนะ
ฝันดีมึง ไอ้กรณ์ หิวน้ำว่ะ ขอบใจนะเว้ย ไอ้กรณ์ไอ้กรณ์ ปวดฉี่ว่ะ
ค่อยๆลงมา
ไอ้กรณ์ กูหนาวอ่ะเป่าแอร์ให้หน่อยดิ ไอ้กรณ์ ไอ้กรณ์ กูลืมแปรงฟันว่ะ ไอ้กรณ์ กูหิวอ่ะ
นี่มึงแกล้งกูปะเนี่ยไม่นงไม่นอนแม่งแล้วเดี๋ยวปวดฉี่เดี๋ยวหิวข้าวเดี๋ยวหิวน้ำเดี๋ยวกูจะคุยมึงยันเช้าเลยเอาไหม
มึงไปติดใส่ขี้ประชดมาจากใครเนี่ย
มึงเลยมึงคนเดียวเลย
ถ้ามึงบ่นมึงจะทำทำไมวะ
ขอแค่ได้บ่นโอเคไหมพอใจยัง
โหยก่อนไปโคตรนานเลย เฮ้ย แล้วมึงซื้ออะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
หอยทอดผัดไทยบะหมี่เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำน้ำส้มโยเกิร์ตแล้วก็ผลไม้แล้วก็ขนมจีบซาลาเปา
นี่มึงซื้อมาโคตรเยอะเลยอ่ะ ไม่รู้จักประมาณตัวเองเลยมึงอ่ะ
ก็กูรู้ไงว่ามึงชอบกินจุบจิบกูเลยสั่งมาเยอะเลยนี่ไงเดี๋ยวมึงก็บ่นว่าไม่อิ่มอีก
มาเดี๋ยวกูช่วยแกะ เฮ้ย แล้วมึงจะลากเก้าอี้ไปไหนอีกเนี่ย เอ้า ถามก็ไม่ตอบ
ไปไหนอะ
แค่ลากเก้าอี้มากินแค่เนี้ย มึงก็ไม่บอก
กะจะเซอร์ไพรส์อะ กูกลัวมึงเบื่ออยู่ในห้องอะมันอุดอู้
แล้วมึงไปซื้อมาจากไหนอะ
หน้าโรงพยาบาลอะมีอยู่2-3 เจ้า
น่ากินเหมือนกันนี่หว่า กินดีกว่า อืม มึงอร่อย ไม่กินหรอกินดิ
ไม่กินอะ กลัวมึงแย่งมึง
แย่งมาหรอก
อืม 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 อือหือ แล้วทำไมเป็นพูดว่า กูกินไม่หมดหรอกสั่งมาเลยต้องเยอะตั้งแยะ
เชี่ย
พี่วิน เป็นไรวะ กูอะไร
กูยังไม่อิ่มบ้า ไม่ขำเหรอ ไม่ขำด้วย เออ กูโคตรคิดถึงการกินแบบนี้เลยว่ะ นี่ กูได้กระเพาะกูกลับมาแล้วกูได้ร่างกายกูกลับมาแล้วเว้ยปกตินะเว้ยกูกินคำสองคำแม่งก็อิ่มละ ขอบคุณมากนะเว้ยก่อนที่มึงทำให้กูเนี่ยกลับมากินได้เหมือนเดิม
ขอบคุณทำไมวะ กูก็ได้ชีวิตเดิมที่มีมึงกลับมาเหมือนกัน
อ้าวยังไม่นอนอีกเหรอ หึมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะลินแค่คิดถึงแม่ อยากนอนกับแม่ค่ะ
อืม อืม พอหมดเรื่องวุ่นๆก็มาประจบแม่เลยนะ หืมเนี่ยรู้เปล่าว่าเมื่อก่อนหน้าเนี้ยลินทำตัวไม่น่ารักเลย
ตอนนั้นลินคงเครียดๆอะค่ะแม่ ลินขอโทษนะคะ
จ้า
แล้วแม่ไปไหนมาเหรอคะ
แม่ไปคุยกับพ่อมา ว่าแต่ลินเหอะ ไปตะลอนตะลอนกับกรมาตั้งหลายวันน่ะเป็นไงบ้าง ตอนที่ลินมาขอแม่นะ แม่กลัวเลย กลัวว่าลินน่ะจะไหวไหม
ก็ต้องไหวสิคะแม่ นี่ไง ลินกลับมาครบ32แล้ว
เหรอ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่กรณ์อ่ะเขาดูแลลินดีมากเลยค่ะ
พูดถึงพี่กรณ์น่ะแม่ก็มีเรื่องกรที่จะคุยกับลินเหมือนกัน
เรื่องพี่กรณ์เหรอคะ
ก็เรื่องที่เราเคยคุยกันไง ที่กรกับลินชอบกัน แต่ลินไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวแม่จะคุยกับพี่วินให้เอง อ่ะ ไหนดูสิ นี่ถักถึงไหนแล้ว
พี่นนท์ว่าพี่วินกับพี่กรณ์อ่ะเขาเป็นยังไงกันหรอ
แม่ว่าแม่พอจะดูออกว่าลินน่ะรู้สึกยังไงกับกร แม่อยากให้สองคนนั้นแต่งงานกัน